สำหรับใครที่เป็นสาวก Jabra นะครับ ตอนนี้ทาง Jabra เขาได้ออกหูฟัง truewireless รุ่นใหม่นะครับ นั่นก็คือ Jabra Elite ห้า เดี๋ยววันนี้ผมจะไปรีวิวให้ดูครับผม สวัสดีครับ ผมกุ๊กจาก สี่สองห้า Audio นะครับ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับผมหลังจากที่ Jabra เขาได้ออกหูฟัง truewireless Generation ใหม่นะครับ นั่นก็คือ Jabra Elite สอง Jabra Elite สาม Jabra Elite สี่ Active Jabra Elite เจ็ด Pro และ Jabra Elite เจ็ด Active ออกมาแล้วเนี่ย และล่าสุดเนี่ยทาง Jabra เขาได้ปล่อยหูฟัง truewireless รุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันนั่นก็คือเจ้า Jabra Elite ห้า ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไงบ้าง แตกต่างไงกับรุ่นอื่นมั่งบอกผมจะมารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับ อย่างแรกเรามาดูที่หน้าตาของมันกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากกล่องชาร์จของ Jabra Elite ห้า นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่าเขาใช้หน้าตาเดียวกับ Jabra Elite สาม และ Jabra Elite สี่ Active นะครับ ดีไซน์เดียวกันเลยนะครับผม แล้วก็วัสดุเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกสัมผัสโอเคเลยครับ เป็นเป็นพลาสติกที่แบบเกรดดีมากๆนะครับ ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ Jabra นะครับผมก็เหมือนกับที่รุ่นๆที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีช่องเสียบสายชาร์จ ยู เอส บี ซี นะครับผม แล้วด้านล่างเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ของ เอ็น เอฟ ซี ไว้ด้วย ซึ่งเจ้า Jabra Elite ห้า เนี่ยรองรับ Wireless Charging ด้วยนะครับผม เมื่อเปิดฝากล่องชาร์จออกมาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่า ดีไซน์หูฟังตัวถังของ Jabra Elite ห้า เนี่ยใช้ดีไซน์เดียวกับ Jabra Elite เจ็ด Pro ที่เป็นรุ่นเรือธงของเขาเลยนั่นเองนะครับผม แล้วก็มากับ shape ที่มีความ ergonomic รับประกันได้เลยว่าหูฟังของ Jabra เนี่ยจะสามารถสวมใส่สบายได้อย่างแน่นอนนะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นปุ่มกดควบคุมนะครับสำหรับเล่นเพลงหยุดเพลง รับสายวางสายนะครับผมซึ่งจะไม่ใช้ระบบสัมผัสนะ แล้วก็ตรงเนี้ยบนปุ่มมันจะมีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะซ่อนอยู่ใต้ปุ่มนะครับทำให้ดีไซน์เนี่ยมันดูเรียบเนียนแล้วก็มีความหรูหราด้วยนะครับผม Jabra Elite ห้า ยังมาพร้อมกับทรงแบบ in ear นะครับผมหรือว่าทรงแบบสอดหูนะครับท่อหูฟังเนี่ยจะสอดเข้าไปในใบหูของเราที่จะช่วยซีลเสียงของเราได้อย่างดีขณะเราใช้ฟังเพลงคุยโทรศัพท์ หรือว่าทำกิจกรรมทั่วไปนะครับอีกหนึ่งจุดเลยนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตนะครับนั่นก็คือเจ้าตรงนี้นะฮะนี่ครับ Jabra Elite ห้า นะครับผมมาพร้อมกับ Wearing Sensor นะครับที่จะช่วยให้เพลงเนี่ยมันหยุดขณะเราถอดหูฟังออก เมื่อเวลาเราเจอเพื่อนๆ หรือว่าเราจำเป็นต้องสัมผัสกับโลกภายนอกต้องสื่อสารกับคนเนี่ยเมื่อเราถอดหูฟังออกขณะเราฟังเพลงเนี่ยเพลงก็จะหยุดนั่นเอง ซึ่งเราสามารถตั้งค่าเปิดปิด Wearing Sensor ได้ในแอปพลิเคชันของ Jabra Sound Plus นะครับ คราวนี้มาดูกันที่สเปคและฟีเจอร์ของเจ้า Jabra Elite ไฟว์ กันบ้างนะครับ เจ้า Jabra Elite ไฟว์ เนี่ยเชื่อมต่อด้วย Bluetooth ห้าจุดสอง นะครับ ได้รับมาตรฐานการกันฝุ่นและเหงื่อมาที่ระดับ ไอ พี ห้าสิบห้า นะครับ รองรับ codec เอส บี ซี เอ เอ ซี และ aptX นะครับ หรือว่า เอ พี ที เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ติดไมค์แบบ เอ็ม อี เอ็ม เอส มาข้างละ สาม ตัวนะครับสำหรับในการช่วยให้ท่านได้คุยโทรศัพท์ได้อย่างคมชัด รองรับแอปพลิเคชัน Jabra Sound Plus ในแอปพลิเคชันเนี่ยจะเป็นแบบ Full Option เลยนะครับ เจ็ด Pro เนี่ยในแอปพลิเคชันมีลูกเล่นอะไรเจ้า Jabra Elite ไฟว์ ก็จะมีให้เล่นเช่นเดียวกัน รองรับ Wireless Charging นะครับผมกับแท่นชาร์จมาตรฐาน คิว ไอ ทั่วไปนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้พร้อมกันสูงสุด สอง อุปกรณ์ ก็นี่ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆ อ๋อ ลืมแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของตัวนี้นะครับ ใช้ได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงต่อรอบนะครับผม แล้วก็สามารถชาร์จจากกล่องชาร์จได้อีกประมาณ สองถึงสาม รอบ ซึ่งก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของสเปคและฟีเจอร์การใช้งานของเจ้า Jabra Elite ไฟว์ ครับ มาที่เรื่องของประสบการณ์การใช้งานส่วนตัวของผมนะครับ กับเจ้า Jabra Elite ไฟว์ เนี่ยในความคิดเห็นของผมเนี่ยเจ้า Jabra Elite ไฟว์ เนี่ยเป็นหูฟัง True Wireless ที่ค่อนข้างจะ all around หรือว่าครอบคลุมแทบจะทุกการใช้งานในชีวิตประจำวันของคนเมืองนะครับผมขอเริ่มกันที่การสวมใส่เลย โดยปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบใส่หูฟังทรง in ear อยู่แล้วนะครับ แล้วผมต้องบอกเลยว่าเป็นหูฟัง True Wireless in ear รุ่นหนึ่งที่แบบผมให้มันเป็นใส่สบายอันดับต้นๆในใน list ในใจผมเลยนะครับ เพราะว่าด้วย shape ที่แบบเขาทำมา ergonomic มากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะฮะ คือแบบใส่แล้วมันแบบมันไม่รู้สึกแบบ มันไม่รู้สึกแน่นหูจนเกินไป แล้วมันก็ไม่รู้สึกแบบจุกหูจนเกินไปครับนะครับผมไม่ค่อยได้ยินเสียงก้องตัวเอง ผมสามารถที่จะใส่เจ้า Jabra Elite ไฟว์ เนี่ยได้นานประมาณชั่วโมง สอง ชั่วโมงก็ยังไหวนะครับผมแต่ว่าพอเกินหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีเมื่อยๆหูบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับเจ็บหูนะครับผมแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสได้เอาเจ้า Jabra Elite ไฟว์ เนี่ยไปใส่วิ่ง ก็ไม่รู้สึกว่ามันจะหลุดร่วงนะ แต่ว่ามันก็มีมันก็มีบางจังหวะที่เหงื่อไหลออกเยอะๆเนี่ยหูฟังมันจะแบบคลอนคลอนนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับหลุดก็ใช้มือจับปรับระดับได้ ก็ถือว่าใช้วิ่งใช้ออกกำลังกายเบาๆในฟิตเนสหรือในพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยได้ดี ในส่วนของไมโครโฟนคุยโทรศัพท์นะครับผมเท่าที่ผมลองใช้คุยโทรศัพท์มาเนี่ยก็ยังไม่พบปัญหาปลายสายบ่นว่าเสียงไม่ชัดเลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้เอามาใช้งานจริงแล้วได้เอามาทดสอบฟังเองแล้วเนี่ยพบว่าไมค์ของเจ้า Jabra Elite ไฟว์ เนี่ยมีไมค์ที่ดีมากๆนะครับผมเริ่มจากที่โทนเสียงพูดเนี่ยมันให้โทนเสียงที่แบบค่อนข้างที่จะมีความเป็นธรรมชาตินะครับผมไม่ได้แบบว่าติดแหลมจนเกินไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ติดทุ้มจนเกินไปนะครับอยู่ในระดับที่กลางๆเหมือนกับเราได้ได้ยินจริงๆแบบตรงหน้าเนี่ยครับผมแล้วก็การตัดเสียงรบกวนเนี่ยของเขาก็ทำได้ระดับหนึ่งนะครับผมไม่ได้ถึงกับตัดได้เงียบนะครับผมแต่ก็ ตัดได้ในระดับที่มันเสียงรบกวนเนี่ยจะไม่รบกวนเสียงพูดของเรานะครับผมก็สามารถใส่พูดคุยในสถานที่ที่มีรบกวนเสียงดัง แล้วก็ในพื้นที่ส่วนตัวได้อย่างสบายๆ ในส่วนของการดูหนังนะครับผมก็พบว่าการดูหนังเนี่ยเสียงกับภาพเนี่ยตรงกันอย่างดีนะครับผมแต่ว่า sound ของเจ้า Jabra Elite ห้า เนี่ยอาจจะไม่ได้ดังกระหึ่มแบบว่าเหมือนอยู่ในโรงหนังมากนักไม่เหมือนหูฟังตัวอื่นที่แบบว่าเขาจูนเสียงเบสออกมาให้แบบตูมตามฟังสนุกนะครับผมแต่ว่าเจ้า Jabra Elite ห้า เนี่ยมันจะออกแนวแบบมาครบ แต่ว่ามาแบบกลางๆ ฟังสบายมากกว่าที่จะแบบว่าฟังสนุกตื่นเต้นนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ตอบโจทย์กับหนังที่แบบ dialogue เยอะๆ หนังดราม่าอะไรเงี้ยครับผมซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ยที่แบบไม่ได้มีแอคชั่นบู๊ล้างผลาญมาก เน้นแบบเสียง dialogue ของตัวละครมากกว่า ซึ่งจะดูหนังแนวนี้ได้อย่างดีนะครับผมส่วนในเรื่องของการเล่นเกมนะครับผมการเล่นเกมเนี่ยเท่าที่ผมทดสอบเนี่ยใช้เล่นเกมพวก arcade พวกเกมที่เล่นแบบฆ่าเวลาได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเกมสายแบบจริงจังขึ้นมาหน่อยอย่างพวก พับจี เกมยิงๆอะไรเงี้ยที่ต้องใช้เสียงในการเล่นอะไรเนี่ยครับผมเจ้า Jabra Elite ห้า อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ได้มากนักนะครับผมแต่ว่า Jabra Elite ห้า เนี่ยก็สามารถใช้เล่นได้แบบขำๆนะครับผมอาจจะมี delay บ้างนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็อยู่ในระดับที่แบบใช้เล่นได้นะครับมากันที่โทนเสียงกันบ้างนะครับผมเจ้า Jabra Elite ห้า เนี่ยเขาจูนเสียงมาในแนว balance นะครับผมค่อนข้างที่จะผิดกับรุ่นก่อนๆหน้านี้อย่าง Jabra Elite เจ็ดสิบห้า ที หรือว่า Jabra Elite แปดสิบห้า ที ที่ สอง รุ่นนั้นเนี่ยเขาจะจูนมาแบบโหเบสหนักตุ้มตามเลย แต่ว่าไม่ใช่กับ Jabra Elite ห้า นะครับ Jabra Elite ห้า เนี่ยจะออกแนวกึ่งกลางนะครับผมเสียงเบสเสียงร้องและเสียงแหลมเนี่ยออกเท่ากันอย่างพอดีนะครับในระดับที่มวลหนากำลังดีทั้ง สาม ย่าน มันให้อารมณ์ที่แบบฟังได้เรื่อยๆนะครับผมฟังได้สบายๆนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเสียงแนวๆเนี้ย Jabra Elite ห้า เนี่ยตอบโจทย์ท่านอย่างมากเลยครับในส่วนของโหมด Active Noise Cancelling หรือว่าโหมดตัดเสียงรอบข้างขณะเราฟังเพลงนะครับ เจ้า Jabra Elite ห้า เนี่ยก็สามารถที่จะตัดเสียงรบกวนเนี่ยได้เงียบระดับหนึ่งนะครับผมอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบใส่ปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเสียงรอบตัวแบบเงียบลงทันที แต่ว่ามันอยู่ในระดับที่แบบเออเงียบแล้วมันกันเสียงบางส่วนออกไปได้นะครับผมตอนที่ผมใส่เปิดโหมดเนี่ยเสียงที่ผมเสียงรบกวนที่ผมยังได้ยินอยู่ก็คือพวกเสียงย่านแหลม อย่างเช่นพวกเพลงของวิทยุที่แบบเป็นเพลงผู้หญิงร้องเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินแว่วๆเข้ามาในหูบ้าง หรือว่าพวกเสียงบีบแตรมอไซค์เนี่ยอาจจะมีได้ยินแบบเข้าหูมาบ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมก็คือเปิดแล้วเงียบลงแล้วรู้สึกแบบรู้สึกว่ามันเงียบ รู้สึกว่ามันต่างอย่างชัดเจน อีกโหมดหนึ่งที่ผมอยากชมมากๆเลยคือโหมด Hear ทู หรือว่าโหมดดูดเสียงรอบข้าง Jabra Elite เนี่ยเป็นแบรนด์หูฟังที่ทำโหมด Hear ทู ได้มีความเป็นธรรมชาติแบบใกล้เคียง ใกล้เคียงมากๆกับหูแบบจริงๆที่เราได้ยินเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่แบบใช้โหมด Hear ทู บ่อยๆเนี่ยน่าจะชอบ Hear ทู โหมดหรือว่าโหมดดูดเสียงรอบข้างของเจ้า Jabra Elite ไฟว์ ตัวนี้ ก็นี่ก็เป็นประสบการณ์การใช้งานจริงกับเจ้า Jabra Elite ไฟว์ ของผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะไปทดสอบเสียงไมโครโฟนตอนคุยโทรศัพท์ของเจ้า Jabra Elite ไฟว์ ให้เพื่อนๆทุกท่านได้ดูนะครับ ใส่หูฟังเราไปฟังพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ นี่คือเสียงไมค์ของ Jabra Elite ห้า ครับ ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนครับ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือเสียงไมค์ของ Jabra Elite ห้า ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนครับ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีครับ
มาถึงช่วงสรุปสุดท้ายของคลิปรีวิว Jabra Elite ไฟว์ แล้วนะครับผม เจ้า Jabra Elite ไฟว์ เนี่ยเสนอราคามาที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย แล้วมันแตกต่างกับรุ่นอื่นมากไหม เดี๋ยวผมจะสรุปง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ต้องการ save งบประมาณนะครับ และหาหูฟัง all around ที่แบบว่าเน้นใช้งานทั่วไป เน้นหนักไปทางออกกำลังกาย ผมแนะนำให้ไปทางเจ้า Jabra Elite สี่ Active เพราะว่าเจ้า Jabra Elite สี่ Active เนี่ยวัสดุตัวหูฟังของเขาเนี่ยจะเป็นวัสดุคล้ายยางนะครับ เวลาใส่วิ่งออกกำลังกายแล้วเนี่ยหูฟังมันจะไม่ลื่น แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ไมโครโฟน แล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยระดับที่ดีกว่า สี่ Active แต่ว่าออกกำลังกายได้ด้วยเนี่ยผมแนะนำให้ไปทาง Jabra Elite เจ็ด Active เราจะได้เรื่องของไมค์เรื่องของคุณภาพเสียงแล้วก็ เอ เอ็น ซี เนี่ยที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากได้ประสบการณ์การใช้งานสูงสุด อยากได้ไมค์ดีที่สุด อยากได้เสียงที่แบบรายละเอียดที่แบบเห็นชัดที่สุด แล้วก็พร้อมกับฟีเจอร์การใช้งานที่แบบครบครันนะครับ ผมแนะนำให้ไปทางรุ่น Jabra Elite เจ็ด Pro นะครับผม ซึ่งท่านก็จะได้ประสบการณ์การใช้งานตรงนั้นได้ครบที่สุดใน ใน Jabra Generation นี้แล้วนะครับผม แต่ว่าคนที่อยากเดินสายกลางนะครับ อยากเดินสายกลางผมเน้นหนักคำนี้เลยนะครับ ที่มีงบกลางๆแต่อยากได้หูฟังที่ได้ทั้งออกกำลังกายครึ่งหนึ่งแล้วก็ได้ประสบการณ์การใช้งานหูฟังระดับเรือธงครึ่งหนึ่งผมแนะนำเจ้า Jabra Elite ไฟว์ เพราะว่า Jabra Elite ไฟว์ เนี่ยมีฟีเจอร์ของรุ่นเรือธงมาอยู่ในรุ่นนี้ในราคาแบบ mid range มากๆ แบบราคากลางมากๆ ซึ่งตอบโจทย์กับผู้ที่หาหูฟังที่ครอบคลุมการใช้งานในระดับสายกลางระดับ mid range แบบอย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็คุณภาพการใช้งานเนี่ยได้ดีสมราคาค่าตัวของมันเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเจ้า Jabra Elite ไฟว์ นะครับผมก็ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับผมก็สามารถที่จะสั่งซื้อกับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้า ดีกรี ดอท คอม นะครับรีวิวชัดคัดของดี สั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ บ๊ายบาย